สวัสดีครับ เรายังอยู่กับซีรีส์แนะนำตัวละครจาก Too Many Bones กันนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะชอบใช้กันหลายๆคนนะครับ เปรียบเสมือน Knight นะครับหรืออัศวินของเกมนี้เลยนะครับกับ Tantrum นะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าจะให้พูดกันตรงๆเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากเขามี Rage นะครับหรือความโกรธเนี่ยคุณต้อง manage ตัวนี้ให้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณได้เล่นไปสักพักจะรู้ว่าตัวนี้ตัวละครตัวนี้มีเสน่ห์อย่างมาก แล้วก็สามารถ ปรับเปลี่ยนอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวทำ damage หลัก เพราะว่าเขาเกิดมากับเต๋า Attack แล้วก็เต๋า เต๋า Defense เนี่ยไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแบบเดินหน้าฆ่าลูกเดียวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องระวังเพราะว่า เอช พี เขาค่อนข้างน้อย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามี skill อะไรที่น่าสนใจที่ช่วยให้เขาอยู่รอดแล้วก็ทำ damage กับศัตรูได้มากมายครับ มาดูตัว Tantrum กันละกันนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำ damage หลักของกล่องหลักเลยนะครับ เป็นตัวที่เล่นกับความโกรธนะครับ เริ่มเกมมานะครับ เขาจะมีตัวนี้เลย นะครับ ก็คือ skill Rage นั่นเองนะครับ แล้วก็มี Body Count ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวนับตัวศพนะครับ หรือตัว Baddie ที่เขาทำ last kill ได้นะครับ สุดท้ายก็คือมีตัวเบอร์ แปด ซึ่งก็คือ Axe Collector นะครับ เป็นขวานเล็กๆ ที่เขาไปเก็บมาแล้วก็สามารถใช้ได้โดยที่ เป็น range นะครับ โดยทำสอง damage นะครับ ทีนี้ มาดูกันว่ามีอาชีพอะไรบ้าง มี Berserker นะครับ หรือว่าเป็นแบบพวกบ้าคลั่งนะครับ หรือ Mimic ตัวนี้นะครับ อันสุดท้ายคือ Skirmisher นะครับ ก็มีอยู่ สาม สายด้วยกันนะครับ ก็เรามาเริ่มจาก Rage กันก่อนเลยนะครับ ตัวเนี้ยจะเล่นแปลกนิดนึงนะครับ เริ่มเกมเนี้ยเปรียบเสมือนเขาจะมี Rage ก็คือความโกรธเนี่ยอยู่ที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเล่นกับความโกรธ สมมติเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่เขาทำ damage ได้อย่างน้อยหนึ่งนะครับ ไปตีเปี้ยง ไอตัวนี้จะพลิกออกมาเป็น หนึ่งจุดสอง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ หรืออีกอย่างนึงก็คือเราทุกครั้งที่เสียเลือดนะครับ ไม่ว่าจะจากทางไหนก็ตามโดน monster ตีหรือว่าโดน poison อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกๆหนึ่งเลือดที่เสียเนี่ยจะขึ้นตัว rage เนี่ยเป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีข้อดียังไงนะครับ เมื่อไปถึง หนึ่งจุดแปด นะครับ จะมีสัญลักษณ์อยู่ สอง สัญลักษณ์ให้เราได้เลือกกัน ก็คือสัญลักษณ์ฆ่านะครับฆ่าเลย instant kill หรือสัญลักษณ์ลูกศรก็คืออัปเกรดไปลูกถัดไป ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามีลูกถัดไป ซึ่งก็คือลูกเบอร์สองก็คือ rage นี่อย่างนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนลูกนี้จาก หนึ่งจุดแปด เป็น สองจุดศูนย์ อย่างนี้ได้เลย แล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ เป็นทุกครั้งที่โจมตีโจมตีอะไรอย่างนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีสัญลักษณ์อยู่ริมๆด้วยนะครับ ที่เป็นรูปหัวใจหรือเป็นรูปต่างๆก็ตาม อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการใช้ความสามารถเนี่ย เราดึงออกปุ๊บ อย่างนี้ก็คือได้ฮิลสองเลยทันที อ่า มีฮิลสามด้วยนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เหมือนกันถ้าสมมุติว่า จากลูกเต๋าลูกที่สองเนี่ยไปลูกที่สาม Rage นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น สามจุดศูนย์ ก็เป็น สามจุดสอง สามจุดสี่ ตัวนี้จะเป็นรูปดาบนะครับ ซึ่งก็คือทำ damage ได้ทันทีนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามลูกนี้จะมีข้อแตกต่างคือลูกเบอร์หนึ่งเนี่ยถ้าอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะ เราสามารถ instant kill ตัวที่อยู่ข้างๆได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลูกเบอร์หนึ่งเนี่ย instant kill ตัว level หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเบอร์สองนะครับ instant kill เบอร์ห้า แล้วก็เบอร์สาม instant kill เบอร์ยี่สิบ ซึ่งมีประโยชน์มากๆ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ไปเสร็จปุ๊บ มันจะไป exhaust ทันที เพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดเราใช้เบอร์หนึ่งไปเสร็จปุ๊บ มันจะไม่มีทางเบอร์สอง เบอร์สาม จะไม่มีทางใช้ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้นะครับ เบอร์สี่ Anger Management ตัวนี้เนี่ยช่วยเพิ่มนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ บวกลบ ศูนย์จุดสี่ หมายความว่าสมมุติว่าตรงเนี้ยเราอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เราใช้ตัวนี้บวกลบ ศูนย์จุดสี่ ก็ปาเข้าไป หนึ่งจุดหก ไปเลยนะครับ อ่า มันจะมีบวกลบ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็บวกลบ ศูนย์จุดหก ด้วย อันสุดท้ายเนี่ยดีมากๆ คือเป็นเครื่องหมายลูกศรนะครับ อ่า ไปถัดไปก็คือไม่ว่าจะอยู่ที่ลูกไหนก็ตาม สมมติอยู่ หนึ่งจุดสี่ เราถอยได้นี้ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็นลูกถัดไปทันทีนะครับ ก็คือปุ๊บขึ้นมาเป็น สองจุดศูนย์ เลยอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น Anger Management เนี่ยมีประโยชน์ทำให้เราอัพ skill ได้เร็วขึ้นนะครับ อ่า อันนี้เป็น skill ของ Zerker ด้วยกัน ทีนี้มาดู skill ตัวสีเขียวนะครับ Mimic ตัวนี้เนี่ยนะครับ มีอยู่ สาม อย่างด้วยกัน อันแรกคือ Like a Worm นะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์รูปหมวกนะครับ หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Tantrum นะครับ ติดสัญลักษณ์นี้นะครับ ลงใน Active สมมุติว่าเป็นเบอร์สองแล้วกันนะครับ ศัตรูโจมตีเข้ามาปุ๊บนะครับ เราลดเลือดลดก่อนสมมุติโจมตีสองอย่างนี้ แล้วเขาก็โดน เราก็ exhaust ตัวนี้ไปปุ้งไปติดหมวกพิษนะครับ ก็คือโดนโดนพิษไปด้วยเลยอย่างนี้นะครับ ก็ถือเป็น skill counter ได้อย่างหนึ่ง ทั้ง สาม ลูกมันจะมี skill อันนี้นะครับ ที่เรียกว่า Steel Axe นะครับ ทุกครั้งที่ทอยได้อันนี้ เราจะขึ้น Axe Collector นี่ Axe Collector Counter อยู่ หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้โดยที่ trig กลับใน หนึ่ง รอบใช้ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ เราก็ trig ปุ๊บ แล้วเราก็โจมตีตัวไหนก็ได้นะครับ โดยที่โดน damage สองด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นข้อดีเพราะว่าบางตัวนะครับอยู่ไกลไอตัวนี้ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปก็ใช้ Axe Collector คือโจมตีไปเลยนะครับ อ่ะ อันนี้คือ skill แรก Like a Worm นะครับ เบอร์ ห้า ต่อไปเบอร์ หก นะครับ จะมีสัญลักษณ์รูปขวานแล้วก็มีอ่าขวานแล้วก็เหมือนแบบออก action หน่อย ตัวนี้เนี่ยเหมือน Lashback นะครับ เวลาใช้ก็คือเอามาวางไว้ตรงนี้อ่าอย่างเช่น Lashback สาม ถ้าตัวนี้ตีมาปุ๊บ เราทิ้งตัวนี้แล้วก็ตีกลับทันที สาม บางทีเขาก็ตายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกครั้งที่เราฆ่า monster ตาย สมมุติว่า monster ตายไปเยี่ยงตายไป เราจะขึ้นตัวนี้หนึ่งนะครับ body count อ่าอย่าลืมตัวนี้มีอะไรให้ upkeep เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องต้องระวังนิดนึงนะครับ ต่อไป Like a Kobold ซึ่งเป็น skill ที่แนะนำว่าให้อัพเป็นอันแรกๆ ก็คือตัวนี้ครับผม Hardy นะครับ Hardy ตัวนี้จะดีกว่าของอ่า monster ตรงที่อย่างตัวนี้เนี่ยสมมุติว่าเวลาเราทอยได้ปุ๊บเลขสองหมายความว่าหลังจากนี้เนี่ยจนกว่าจะเริ่ม turn ของเราเนี่ยอ่าสมมุติว่ามีใครก็ตามตีเรามาเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงไม่ว่าจะตีสี่หรือห้า damage ก็ตาม เราจะลดแค่หนึ่ง damage ก็เปรียบเสมือนทั่วไปนะครับ รวมถึงถ้าโดนพิษโดนอะไรด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใน turn turn หนึ่งของ Baddie เนี่ยเราจะลดได้อย่างมากคือหนึ่ง damage แล้วพอต้น turn พอมาถึงต้น turn ของเราเนี่ยเราก็ลดหนึ่งตัวนี้นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเป็นเลขสองก็คือใช้ได้สองรอบของการ battle เลยทีเดียว ซึ่งก็ถือว่าทำให้อึดขึ้นอีกเยอะนะครับกับ skill Hardy ตัวนี้ ต่อมานะครับ Skirmisher นะครับ ตัวนี้ก็จะ manipulate ได้หลากหลายนะครับ เริ่มจากตัวแรกเบอร์เก้านะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีสัญลักษณ์ลบสามแล้วก็มีเป็นบรรทัดบรรทัดหมายความว่าถ้าเราใช้ skill ตัวนี้นะครับ เราต้องใช้ทันทีเปี้ยงแล้วลด initiative ของตัวนั้นๆ สมมุติว่าเราใช้กับตัวนี้นะครับ เราจะสามารถลด initiative ของตัวนี้ลงได้สามหน่วยนะครับ ตอนจบรอบนี้นะครับ ปึ้งอ่าสมมติว่าใช้กับตัวสีม่วงแล้วกันปึ๊บก็ลดหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็ลงมาอยู่นี่เลย หรือถ้าลบเจ็ดนี่ก็คืออยู่ใต้สุดแทบจะแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็น skill ค่อนข้าง manipulate ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปเบอร์สิบนะครับ Cripple นะครับ ตัวเนี้ยจะเอาไว้ใช้ buff ตัว monster ตัว Baddie นั่นเองนะครับ เวลาใช้เนี่ยก็ให้เขาเนี่ยทอยปุ๊บเราไปวางไว้บน Baddie นะครับ จะมีผลทำให้เขาเนี่ยลดการโจมตีลงหนึ่งลูกเต๋านี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็วางปั๊บแสดงว่าตัวเนี้ยแทนที่จากทอยสองลูกก็เหลือทอยแค่ลูกเดียวอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีอ่ะอันนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ใกล้เคียงกันอย่างตัวเบอร์สิบสี่ซึ่งก็คือ Strengthen ตัวนี้เนี่ยจะบวกลูกเต๋านะครับอ่าเราก็ใส่ลงไปปึ้ง จะทำให้ Attack จากสามอย่างเงี้ยกลายเป็นสี่นะครับ ก็คือเพิ่มหน้าลูกเต๋าที่เราจะทอยได้ ทีนี้มันจะมีหน้าพิเศษอยู่อันหนึ่งก็คือเป็นหน้าสุดท้าย ซึ่งเหมือนเป็นรูปเฟืองแล้วมีดาบอยู่ข้างในอันเล็กๆอย่างนี้ ถ้าเราทอยได้อันนี้ปั๊บ หมายความว่าไง หมายความว่าเราจะได้ attempt บวกเพิ่ม stat ไอตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับ โดยที่ attempt อย่างที่บอกก็คือเราจะทอยเต๋า attack ตาม attack ปัจจุบันอย่างกรณีนี้คือสาม ทอยปุ๊บ ถ้าไม่ได้กระดูกเลยเนี่ยเราก็ได้ขึ้น attack ทันทีนี่ถือว่ามีประโยชน์มากๆ เหมือนได้หนึ่ง skill point นะครับอ่าอันนี้ ก็เป็น skill buff อีกอันหนึ่ง อันนี้คือ strengthen นะครับ ต่อไปนะครับเบอร์ สิบเอ็ด ตัวนี้ Way of the Wild นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมี skill disable นะครับ ซึ่งเคยอธิบายไปแล้ว อย่างเลขห้าก็คือเรา disable เบอร์ห้าหรือเบอร์หนึ่งได้นะครับ สมมติเอามาวางไว้ตรงนี้ปุ๊บ หมายความว่า skill weaken ของตัวนี้ไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากนี้ Battle ทั้ง Battle นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าแบบปิดความสามารถได้ดีนะครับ ต่อมานะครับเบอร์ สิบสาม Innervate นะครับ ตัวนี้เนี่ยตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะมีความหมายเยอะนะครับ ก็คือ skill jump นั่นเองนะครับ ก็คือเหมือน move move ไปที่ Baddie โดยที่ไม่ต้องเสียนะครับ ไม่ต้องเสีย Dex เลยนะครับ ก็คือเวลาเราใช้ปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็ move ไปปรับอย่างนี้เลย แล้วก็อาจจะไปโจมตีเลยก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะมีผลกับ monster หลาย ๆ ตัว เราสามารถหนีออกจากการโดนลุมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันต้อง move ไปตีเท่านั้นนะครับอ่าต้องไปประชิดกับตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น baddie อันถัดมานะครับ อันนี้นะครับเบอร์สิบห้า Way of the Ebon นะครับ Ebon ก็คือชื่อเมืองทางเหนือ ตัวนี้นะครับ มันจะมี skill taunt ขึ้นมานะครับ ถ้าเรา taunt ตัวไหนสมมติเราปุ๊บเรามาติดตัวนี้นะครับอ่าเราใช้ความสามารถตัวนี้นะครับ ทุกตัวนะครับที่อยู่ติดกับตัวนี้นะครับ ในรอบนี้เขาบังคับตีตัวนี้เปรียบเสมือนไอ้ตัวนี้พูดด่ามัน เอ้ยมึงมาตีเราสิอะไรอย่างเงี้ยต่อให้อยู่ประชิดอย่างเงี้ยเขาก็บังคับตีตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าไอ้ตัวนี้มันจะบอกว่าตีตัวที่แข็งแรงกว่า แต่ก็ไม่สนเพราะไอ้นี้มัน taunt อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าช่วยเพื่อนมีประโยชน์อยู่พอสมควรอ่ะทีนี้ตัว Axe Collector นะครับ ตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้ก็อธิบายวิธีใช้ไปแล้ว เราไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ๆนะครับ เราก็สมมติเรามีสามเนี่ยเราลดลงสองปุ๊บ เราก็โดนไปเลยสอง damage อย่างนี้นะครับ ซึ่งก็มีประโยชน์มาก เพราะว่าบางครั้งเราเจอ skill ที่มันเป็นเบรกนะครับ เราก็ต้องใช้ skill เพื่อฆ่าเขาไม่งั้น Attack die เราก็หายไปนะครับ อันนี้คือ Axe Collector ส่วน Body เขาเนี่ยนะครับ ทุกครั้งที่เราฆ่าเนี่ยมันก็จะขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งไป หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการจะใช้เนี่ยก็คือใช้ฟื้นเลือดนะครับ เราต้องใช้หมดเลยนะครับ จะเก็บไม่ได้นะครับ ก็คือใช้ทีใช้หมด อย่างเมื่อกี้ถ้าเป็นเลขสามก็คือฟื้นเลือดสามเลยนะครับ ก็ฟื้นมา ก็ฟื้นเลือดสามหรือฟื้นจนเต็มนะครับอ่าอันนี้คือมีประโยชน์มากๆนะครับ เวลาคับขันก็คือรีบฆ่าตัวเล็กๆ แล้วก็มาอัปเกรด ตัวนี้เป็น consumable dice นะครับ อีกอันหนึ่งที่ชื่อว่า Hono the Circle นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีหลายหลากหลายหน้ามาก เริ่มจากหน้าแรกตัวนี้ที่เป็น bone นะครับ reusable bone สามารถเอามาวางไว้นี่ พอเราใช้ bone เสร็จปุ๊บไอตัวนี้จะเด้งกลับมาใหม่ทำให้เราสามารถทอยใหม่ได้ หรือตัวนี้นะครับเป็น skill ที่มีประโยชน์มากๆนะครับ เพราะไอตัวนี้คือ disoriented นะครับ มันจะ stun หมู่ทั้งทั้ง battle mat เลยก็คือเวลาเราไปใช้ปุ๊บ เราก็ปึ้งวางเต๋า stun นะครับ ไว้กับทุกตัวที่เลเวลห้าหรือต่ำกว่า โอ้โห ถือว่าดีมากๆนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายตัวนี้นะครับก็คือ Inspire นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ทั้งปาร์ตี้สมมติตอนแรกเนี่ยอยู่อย่างนี้นะครับ เราใช้ skill นี้ปาบทุกๆตัวเนี่ยขึ้นมาอยู่เหนือสุดเลยนะครับ โดยที่ออเดอร์ต้องห้ามเปลี่ยนนะครับอ่าตัวนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ในบางบางบางอารมณ์นะครับ บางบางสถานการณ์ มาดู Backup Plan ของ Tantrum กันบ้างนะครับ ก็จะมีอันแรก Get Angry กับ Calm Down ตัวนี้ง่ายๆ ก็คือ ถ้าสมมุติว่าตัวเนี้ยมันไปอยู่ที่ สองจุดศูนย์ อ่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่ สองจุดศูนย์ ปุ๊บ ตอนจบ turn เนี่ย มันเหมือนอารมณ์โกรธจะหายไปทำให้เหลือ หนึ่งจุดศูนย์ ใหม่ นะครับ อ่า แต่ว่าถ้าสมมุติเรามี เราใช้ Get Angry เนี่ย ถ้าสมมติตอนนั้นเราอยู่ หนึ่งจุดหก นะครับ เรายอมทิ้ง Get Angry หนึ่งอันปุ๊บ มันจะปรับเป็น หนึ่งจุดแปด แล้วเราจะสามารถเหมือนอัปเกรดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน ถ้าเป็น Calm Down เนี่ย ถ้าเราอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ตอนจบรอบเนี่ย มันจะต้องปรับเป็น หนึ่งจุดศูนย์ แน่นอน เราก็ทิ้ง สอง ตัวนี้เพื่อ Calm Down เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ อ่า เราก็จะสามารถใช้ skill ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เป็น skill ที่คล้ายๆ Anger Management นะครับ ส่วนอันที่ สาม ไม่มีอะไร อันที่ สี่ Axe Collector ตัวนี้ก็ดีครับผม spend ใช้ สี่ กระดูกนะครับ เพื่อปรับ Axe Collector เนี่ยเป็นเลข สาม ไปเลย โอ้โห ถือว่าเจ๋งมากๆ หรือ skill สุดท้ายคือ Recoup นะครับ ตัวนี้นะครับ จะ heal สี่นะครับ สมมุติว่าตอนนั้นใกล้ตายแล้วเรามี ห้า อันปุ๊บ โอ้โห heal สี่เลยอันนี้ ถือว่าแบบเหมือนฟื้นคืนชีพเลย Recoup นะครับ กลับมาใหม่ อ่า ทีนี้มาดู innate ability ของ Tantrum กันบ้างนะครับ อันแรกคือ Rage ก็ไม่มีอะไร ก็เขาแค่บอกว่าเริ่มเกมเนี่ยให้เอา ตัว หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยไปวางไว้ที่ช่อง Active เฉยๆ ก็เหมือนกับว่าใช้ความโกรธให้เป็นประโยชน์นะครับ ส่วน innate บวกหนึ่งเนี่ยนะครับ เรา ignore สองจุดศูนย์ ได้ไม่สนนะครับ อันนี้คือ breakdown ก็คือต่อให้เป็น สองจุดศูนย์ ตอนจบ turn นะครับ ก็จะไม่ปรับมาที่อยู่ หนึ่งจุดศูนย์ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ breakdown เราจะไม่สน breakdown เลย ถ้าเราเป็น innate บวกหนึ่งแล้วนะครับ อ่า ก็อันนี้สำหรับ Tantrum นะครับ แนะนำว่าจะสังเกตเห็นว่า Defense เนี่ยเขาจะมีศูนย์นะครับ ผมว่าเขามีไว้สัก หนึ่ง หรือ สอง ก็ยังดีเอาไว้ป้องกันตัวนะครับ แต่ผมว่า หนึ่ง ก็พอละนะครับ ที่เหลือก็ไปอัพอย่างเดียวขึ้นอยู่กับว่าเราปาร์ตี้กับใครด้วยนะครับ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ